แผนปีหน้าคือจะขยายไปต่างประเทศแล้วรสชาติก็คือเป็นรสนี้เลย
ใช่ใช่ เป๊ะ
เดะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเปิดแบรนด์นี้
จริงๆพัดกับเพชรเราทำเป็นใช่ค่ะ
ธุรกิจเครื่องดื่มด้วยกันมาก่อนค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อย work เท่าไหร่
20 กล่องค่ะ
อ้าวแล้วเราทำการตลาดยังไงคะ
ลูกค้าเป็นคนทำ marketing ให้ pre-order วันแรก10กล่อง
ตอนนี้กี่กล่องแล้วคะต่อวัน
หมื่นประมาณ
ประมาณหมื่นได้ค่ะ
ว้าวแล้วมันมีไหมที่แบบบางครั้งแบบเอ้ยเราเห็นไม่ตรงกันอะ
หมื่นกว่าค่ะใช่ ยกผลประโยชน์ของบริษัทเป็นหลัก
น้องเพชรกับน้องพาร์ทเอาเจอกันก่อนว่าเจอกันได้ยังไง
ได้ค่ะ เจอในที่เที่ยว
เจอในผับค่ะ
มันคลิกกันได้ยังไงในเมื่อมันเอาไม่
ก็แบบ
เต้น
ถึง
เต้นเต้นด้วยกัน
แล้วตรง step
อ๋อ
ไม่เห็นหน้า
มันแค่นั้น
จริงเหรอ
ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะคือเต้นด้วยกันแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันดูแบบ
Chief of Happiness EP นี้นะคะ เราจะว่ากันด้วยเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของครอบครัวคู่รักที่หลายๆคนบอกว่าน่าเอ็นดูมากๆเลย แล้วเส้นหมี่ไก่ฉีกของเขาก็อร่อยมากด้วย พบกับน้องเพชรและน้องพัดจากเอมิลี่ไก่ฉีกค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลย
โอ้ยยินดีค่ะ
ที่มารายการให้พี่เพราะพี่รู้ว่าตอนนี้คือตารางแน่นมากนะคะ เห็นจาก pop-up ที่เปิด ตอนนี้คือเปิดตัวทั้งร้านเอมิลี่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีข้าวเหนียววากิว
ใช่ค่ะ
ข้าวเหนียวคุโรบุตะ
ใช่ค่ะที่
โปรโมทเองดีกว่าไหม <laughs> ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้
ค่ะก็เป็นเมนูใหม่ค่ะที่รู้สึกว่าแบบอยากเอาออกมาให้ลูกค้าได้ลองเนาะเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่บ้านเหมือนกันที่เรารู้สึกว่าเราทำทานกันที่บ้านอยู่เป็นประจำค่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าจะต้องมีเมนูอีกสักเมนูหนึ่งมาสร้างสีสันให้กับแบรนด์เนี่ยก็อยากให้เป็นเมนูนี้ค่ะก็
ค่ะ
ใช่
เลย
ค่ะ
ค่ะ
แบบเป็นจุดที่
มื้อเที่ยงก่อนที่น้องจะมาก็คือจะสั่งเนื้อวากิวทานแต่ว่ายังไม่มี Delivery ก็เลยอุ๊ยงั้นเราไก่ฉีกเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะทีนี้เท่ากับว่าเราเริ่มขยาย
ค่ะ
ธุรกิจไปเรื่อยๆ
เริ่มขยายขึ้นไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าจุดโฟกัสหลักก็ยังจะเป็นตัวเส้นหมี่ไก่ฉีกอยู่ค่ะที่อยากจะขยายออกไปแบบต่างประเทศ
อ๋อแผนปีหน้าคือจะขยายไปต่างประเทศตัวเส้นหมี่นี่ใช่ไหมคะ
ในปีหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าได้ไปเปิด
ว้าว
pop-up booth มากันประมาณไปมาสองประเทศ
สองประเทศแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เหรอที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ
มีที่สิงคโปร์ค่ะแล้วก็มีที่เกาหลีค่ะ
โอ้แล้ว
ใช่
ก็เลยเห็นโอกาสตรงนั้นว่าผลตอบรับค่อนข้างดีก็
feedback อะ
feedback
หรอ
อยากจะไปเปิดร้านถาวร
ดีมากค่ะ
หรอหรอหรอแล้ว
ตรงนั้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
รสชาติก็คือเป็นรสนี้เลยหรือต้องปรับ
รสนี้เลยค่ะขนทุกอย่างไป
เหมือนกันเด๊ะ
เหมือนเดะหมูกระจกก็เดะเลย
ใช่ค่ะ เป๊ะ เป๊ะ
เดะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เลิศของไทยอาหารไทยต้องไปได้ไกลอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยากให้อาหารไทยไปได้ไกลค่ะ
ค่ะ งั้นขอย้อนถามบางคนอาจจะยังไม่ทราบเรื่องราวว่าทำไมถึงเป็นชื่อเอมิลี่แล้วทำไมถึงเปิดแบรนด์นี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วเปิดแบรนด์นี้ขึ้นมาโดยความไม่ตั้งใจมากๆค่ะเป็นเพราะโควิดค่ะจริงๆพัดกับเพชรเราทำเป็นใช่ค่ะ
ธุรกิจเครื่องดื่มด้วยกันมาก่อนค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อย work เท่าไหร่ค่ะด้วยความที่ไม่อยากจะ lay off พนักงานออกก็เลยคิดกันว่าเรามาขายอาหารเพิ่มรายดีกว่าจะได้มีรายได้เข้ามาเพิ่มค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยเป็นการขายอาหารสดที่บ้านและเปิดขายเป็นออนไลน์เป็น pre-order ด้วยค่ะเนื่องจาก
โอ้โห pre-order
จะได้ไม่
ว่าเราไม่อยากลงทุน
ด้วย
จะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะมากนักค่ะ
เพิ่ม ใช่ค่ะ
โอ้โห
เปิดจาก pre-order วันแรก10กล่องค่ะ
เหรอ
ที่ร้าน10กล่อง20 กล่องค่ะ
อ้าวแล้วเราทำการตลาดยังไงคะ
ไม่มีเลยค่ะปากต่อปากค่ะเพชรบอก
อ๋อเหรอ
วันนี้อยากคือพูดได้เต็มปากว่าที่ Emily's มาถึงทุกวันเนี้ยได้คือลูกค้าค่ะ ลูกค้าเป็นคนทำ
อืม
marketing ให้จริงๆค่ะ
คือเราหมายถึงว่าเรามีช่องทางตรงไหนบ้างตอนนั้นอะ
เรา คือเราใช้ช่องทางเดียวกับชาค่ะเมื่อก่อนเนี่ยเรามีชาเรามีสาขาหลักที่เป็น stand alone เนี่ยหนึ่งสาขาอยู่ตรงหัวหมากค่ะที่เหลือเราเปิดในห้างหมดเลย
อ่า
ทำให้พอมีโควิดเนี่ยเราห้างปิดเนี่ยมันเอฟเฟก
ค่ะ
เราโดยตรง
อืม
ทำให้โอเคเรารู้แล้วว่าโอเคเราไม่สามารถที่จะไปเปิดในห้างแบบนั้นได้แล้ว
อืม
ย้อนกลับมาว่าเฮ้ยโอเคเรามีลูกค้าอยู่ที่ไหนบ้างมีอยู่ใน Line Official ค่ะซึ่งเป็นฐานลูกค้าที่เรามีจากชาอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นั่นเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าโอเคงั้นเราก็ โพสต์ลงไปในที่ที่ลูกค้าเราอยู่เลยละกันก็โพสต์ไปในตัว
อ่า
Line ว่าเฮ้ยเรามี Product ใหม่นะเป็นอาหารสูตรที่บ้านนะมีใครสนใจอยาก
อ
pre-order ไหืมคะส่งวันพุธกับวันเสาร์นะคะอะไรเงี้ยลูกค้าก็สั่งเข้ามา10กล่อง
มค่ะ ค่ะ 10กล่องวันแรกอืม
อาจจะมี2 ใช่ค่ะ10 กล่องอาทิตย์หน้าไป20 30 50อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังแบบเปิดการอาทิตย์แรกเมื่อก่อนย้อนกลับไปดูสมุดโน้ตตัวเองที่จด50กล่องเราแบบจุดพลุเลยอะแบบ
โอ้ อื
วันนี้ new high 50 อะไรอย่างเงี้ยคือเราเริ่มกันแบบเล็กมากๆค่ะเราไม่เคยคิดว่า
มเออเออ ค่ะ
จะมาไกลเท่านี้เลยแค่ทำทุกวันให้ดีที่สุดแค่นั้นเลยค่ะพี่กวางใช่ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้กี่กล่องแล้วคะต่อวัน
หมื่นประมาณ
ประมาณหมื่นได้ค่ะ
ว้า
หมื่นกว่าค่ะใช่ค่ะ
วขนลุกอะจาก10จนมาหมื่นในระยะเวลาก็ประมาณ3-4ปี
ใช่ค่ะ สองสามปีค่ะ
ใช่ค่ะ
2-3 ปีเท่านั้นเองแล้วเอมิลี่มาตอนไหน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะมาตอนที่เปิดเมนูแรกเลยค่ะที่เป็นพายค่ะเมื่อก่อนจริงๆเส้นหมี่ไก่ฉีกเป็นเมนูที่2พายเนี่ยเป็นเมนูแรกค่ะซึ่งตอนนั้นเราจะขายเป็นพายฝรั่งเศสใช่ไหมคะบวกกับว่าเรากำลังติดซีรีส์ที่ชื่อว่า Emily in Paris
อ่า
ติดมากค่ะแล้วพัดเนี่ยเขาก็กดดันเราว่าแบบพรุ่งนี้จะขายแล้วฉันจะขอชื่อร้านเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แล้วเราก็แบบว่า
ค่ะ
หันไปที่ทีวีเปิดเอมิลี่อยู่ก็เลย
ก็ ขัน
อ๋อ
เอมิลี่
ใช่บอกเลยว่าการ Emily เขาก็
ดีไม่เป็นปารีสไปเลย
ใช่เขาก็ถาม
<laughs> จริงค่ะ
เราด้วยนะคะว่าเฮ้ยแน่ใจแล้วเหรอแบบเอ้ยทำไม Emily อะไรอะไรอย่าง
ใช่เพราะว่าพัดอะ create account แล้วก็คือรอพิมพ์อยู่
เงี้ย
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
ก็รอแบบว่าอ่ะพูดมาเลยร้านชื่ออะไรเราต้องรีบทำแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วตอนนั้นพัดมีไอเดียบ้างไหมว่าชื่ออะไร
ไอเดียของพัดไม่สำคัญค่ะพี่กวาง
อย่าพูดอย่างนั้น
<laughs> ฮะ
คือ
ทำไมล่ะ
รอเคาะให้เขาเคาะอย่างเดียว
อย่าพูดอย่างนั้น คือเหมือนกับว่า
อ๋อ
คือตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีคำตอบว่าใครทำอะไรค่ะแต่ว่าณจุดเนี้ยพอเรามาในจุดที่เราทำธุรกิจกันมาเยอะแล้วอะเรารู้แล้วว่าใครเก่งอะไรอย่างนั้นดีกว่าไหม
ค่ะ อืม
ใช่
อืมอืม
เออเหมือนกับว่าพัดเขาจะเป็นคนที่เก่งในด้าน operation หลังบ้านอะไรเงี้ยมากๆเป็นคนละเอียดแล้วเป๊ะส่วนเพชรว่าจะเป็นคนที่ครีเอทีฟจ๋ามากคือหมายถึงว่าเพชรมีไอเดียฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ อื ม
ดู
ค่ะพี่กวาง
อ่
branding
คือไอเดียมันผุดอยู่ตลอด
าเพราะฉะนั้นก็จะรู้ว่าเขาถนัดทางนี้
ใช่ค่ะ
ใช่
ชื่อต้องมาจากทางนี้เหมาะกว่า
ใช่ค่ะประมาณนั้น
ก็เลยกลายเป็นเอมิลี่
ก็เลยเป็นเอมิลี่ค่ะ
อ่า
ซึ่งแบบเพชรก็รู้สึกว่านอกเหนือแค่จากว่าเราชอบซีรีส์เรื่องนี้เพชรรู้สึกว่าตัวละครหลักอะค่ะ
อืม
เขา inspire เพชรมากๆหมายถึงว่าทุกครั้งที่เพชรดูเพชรจะรู้สึกว่าเรามีไอเดียเพิ่มมากขึ้นเรารู้สึกเราอยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดที่เรารู้สึกว่างั้นเราเอาคนที่
อ่า อืม
inspire เรามาเป็นชื่อดีไหมทุกวันที่เราพูดเราจะได้รู้สึก inspire อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ยดีจังเลยอ่ะดูมี story นะคะแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆทีนี้อยากรู้ว่าในไหนถามถึงเรื่องของความถนัดขออีกทีว่าแต่ละคนเนี่ยจนเอมิลี่มาเป็นจนถึงวันนี้เติบโตมาวันนี้มันยิ่งชัดไหมว่าใครถนัดเรื่องอะไร
ใช่ค่ะประมาณนั้น ค่ะ ค่ะ
ชัดขึ้นเลยค่ะตอนแรก
<laughs> ใช่ค่ะ
แรกๆที่ทำก็คือแบบมารุมมาตุ้มกันใครทำอะไรได้
ใครทำอะไร
เออ
ช่วยช่วยกันก่อนเพราะว่ามีสอง
เออ
จริงค่ะ
คนค่ะ
ค่ะ
คือดึงสุดทุกคนค่ะ คือหมายถึงเพชรกับพัดคือเรา เราเริ่มกันแค่2คนใช่ไหมคะพนักงานก็ทำชาไปเพชรกับพัดเราทำเส้นหมี่กันอยู่2คนอะไรเงี้ยก็ใครจับอะไรได้ทำใครว่างเสียบคือจะไม่มีว่าแบ่งกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราใส่เต็มทุกวันอย่างนั้นค่ะ
อืม อืม อ่า แล้วมันเริ่มภาพมันเริ่มชัดยังไงบ้าง
พอ
พอมีคนเข้าบริษัทมากขึ้นเรามีพนักงานที่ประจำตำแหน่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
อยู่ด้วยกันมากขึ้นเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเขาเก่งอะไรแล้วเราถนัดอะไร
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันก็จะเป็นเหมือนพัดดู operation เป็นหลักค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
ม
อะไรที่เป็นเกี่ยวกับหลังบ้านจะเป็นพัด
หลังบ้านค่ะ พัดดูหลังบ้าน
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนของ
หน้าบ้านล้วนเลยค่ะอะไรก็ตามที่ลูกค้าจับต้องได้มองเห็นสัมผัสกลิ่นรสทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยที่จับได้ต้องได้ทั้งหมดเป็นเพบดูค่ะ
น้อง หน้าบ้าน แต่ว่าถ้าเป็นเรื่อง
ใช่
สมมุติเวลาทำงานแล้วมันก็ต้องมีไอเดียร่วมกันใช่ไหมสมมติจะทำข้าวเหนียววากิวอะไรต่างๆต้องขอร่วมกันแล้วมันมีไหมที่แบบบางครั้งแบบเอ้ยเราเห็นไม่ตรงกันน่ะไอเดียไม่ตรงกัน
ค่ะ มีค่ะ ที่ต้องเคาะร่วมกัน ค่ะ ค่ะมีค่ะทุกวันค่ะ
<laughs> ทำยังไงทุกครั้ง
ค่ะ
หาตรงกลางยังไง
ก็คุยกันตั้งแต่คือช่วงแรกๆที่เราเริ่มทำด้วยกันมันจะตีกันหนักนิดนึงค่ะเพราะว่าเรายังหาจุดตรงกลางของเราทั้งคู่ไม่ได้
อืม
ก็ทะเลาะกันค่อนข้างถี่ก็เลยตกลงกันว่าเอาอย่างนี้ไหมทุกครั้งที่เราเถียงกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอ่ะยกผลประโยชน์ของบริษัทเป็นหลัก เราจะไม่เอาความรู้สึกตัวเองตั้งเป็นหลักเด็ดขาด
อืม แล้วมันจะมีทางออกยังไงนะคะ
มันจะมีค่ะเช่นใช่ค่ะเช่นแบบว่าโอเคถ้าเราอยากผลิตแบบนี้ในเชิง
มันจะมี
operation ทำได้ไหมง่ายไหมแล้วในเชิงหน้าบ้าน present ได้ดีไหมถ้าได้เราเอาอันนี้
อื
ถ้าเกิดสมมติโอเคเพชรอยากทำอันนี้มากเลยพัดเพชรจะอยากปั้นข้าวเหนียวเป็นรูปม้า
ม อืม
อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ในเชิง operation เพชรมันทำไม่ได้เพราะว่า cost มันจะสูงเกินไปนะเราไม่สามารถขายราคานี้ได้เราจะขึ้นโมคือเขาก็จะมี support เราต้องมานั่งเอากลับมาฟังแล้วว่าเฮ้ยด้วยเหตุและผลนะ
อื
เออมันทำไม่ได้จริงมันสเกลไม่ได้จริงโอเคงั้นเราเจอกันตรงกลางเป็นแบบนี้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืมค่ะแล้วถ้าไม่เป็นรูปม้าสมมุติเป็นรูปซันตาคลอสอย่างเงี้ยได้ไหมคะ operation
แล้วเราจะ โอ้โห โดนเลย
ก็จะแจกแจงเลยค่ะ
<laughs> อันหนักกว่าม้าอีก
เพชรจะโดนเลยค่ะเพราะว่ามันก็จะแบบเอาที่เหมือนเราต้องเจอกันตรงกลาง
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
มันสำคัญที่เราจะต้องไม่มีอีโก้แล้วก็
อืม
ยอมรับ ว่าโอเคเราต้องเจอกันครึ่งทางให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ก็เห็นภาพนะว่าโอเคถ้าจะมีไอเดียอะไรสักอย่างต้องถามทุกแผนกทุกฝ่ายว่าทุกคนทำได้
ใช่ค่ะสำคัญค่ะ ใช่ค่ะเราจะเอาตัวเรา run เป็น center เนี่ยไม่ได้ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ คิดว่าอะไรยากที่สุดในการทำแบรนด์เอมิลี่จนถึงวันนี้ค่ะ
ยากที่สุดเพบว่าเอาถ้าเอาแบบที่เจอมานะคะคิดว่าน่าจะเป็นตอนสเกลค่ะยากที่สุดจุดที่จะขยายให้มาตรฐานมันยังคงเส้นเดิมได้โดยที่เราจาก10เป็น10,000อะแล้วยังคงประสิทธิภาพและมาตรฐานให้มันเป๊ะอันนี้
อืมอืม อืม อืม อืม
ยากที่สุดในตั้งแต่ทำมาเลยค่ะเพราะว่าก็เจอ struggle มาเยอะด้วยความที่เพบกับพาราเรา
อืม อืม
เหมือนเรา run บริษัทโดยที่เราไม่ได้ เรียนจบเป็นผู้บริหารนะคะ
อืมอืม
เราบริหารจากประสบการณ์
Learning by doing
มากๆ เพราะฉะนั้นคือเราก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะอะไรเงี้ยค่ะเราก็
อืม ค่ะ
เหมือนเจอในสิ่งที่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่เนี่ยมาเป็นร้อยๆอย่างเราเลยรู้สึกว่า
อ่า
challenge ที่มากที่สุดสำหรับเพปกับพัทเองอะคือการขยายใช่ค่ะ
การสเกล
ค่ะทีนี้ก็จะเห็นอันนึงที่เป็นคลิปพี่ไรเดอร์
ค่ะ
ให้ความสำคัญกับพี่ๆไรเดอร์เยอะมาก
ให้มากตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
ๆหรอยังไงคะช่วยเล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อย
ด้วยความที่เราเหมือนโมเดลธุรกิจเราเป็น Delivery เป็นหลักค่ะแน่ละคือต้องเจอพี่ไรเดอร์เราไม่เจอลูกค้าเลย
อืม อืมเออจริงเออ
พี่ไรเดอร์เนี่ยแหละเป็นคนส่งของ
ใช่
อ่า
ไปให้
ค่ะ
ที่น่ารักกับเขาเพราะพาคิดว่ามันเป็นธุรกิจแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
คือ แล้วบวกกับคือมันเป็นอย่างนี้ด้วยค่ะในเชิงว่ามันไม่ใช่ว่าเราตั้งใจว่าฉันจะดีอะไรกับใครคือมันไม่เชิงงานนะคะมันเป็นการที่คือด้วยความที่เพปกับพัดเราเริ่มกันมา2คนใช่ไหมคะแปลว่าเราเป็นคนยื่นของให้ไรเดอร์เหมือนกันเป็นคนทำเป็นคนใส่กล่องปิดกล่องและยื่นให้พี่ไรเดอร์แปลว่าเราเจอพี่เขาทุกวัน
อืม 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 อืม
พอเราเจอเขาทุกวันอะเราก็ มี
มีความผูกพันเล็กน้อย
ความ มีความผูกพันกับเขาเราเห็นความลำบาก
เออแล้วก็เป็นหน้าเดิมๆด้วยไหมคะมีหน้า
ใช่ค่ะเรา
<laughs> หน้าเดิมๆค่ะ
สมมติเมื่อก่อนอย่างเงี้ยเราส่งของให้พี่เห็นแล้วเฮ้ยเดินเหงื่อออกมาเลยเราก็คิดแล้วว่าเฮ้ยเราเอาน้ำให้เขาได้ไหมอ่ะแบบเราช่วยอะไรให้เขา
อืม อ๋ออืม
คือบางทีเราเห็นเขาเนี่ยเหงื่อแตกใส่ชุดไรเดอร์ร้อนๆเดินมารอเรามารอออเดอร์เราไม่เคยบ่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยแล้วถ้าเขาเป็นเขาหน้าที่เขาคือรับของให้ไปส่งลูกค้าแล้วเราทำอะไรให้เขาได้บ้าง
อืม
มันเริ่มจากเล็กๆแค่นั้นเองค่ะว่าแบบเฮ้ย
ค่ะ
เราก็ถามเขาว่าอยากได้อะไรอืม
พี่ไรเดอร์มายืนรอนานแล้วว่าพัด ใช่เอาน้ำแดงไหมเราทำน้ำแดงให้เขาได้ไหมโอเคพี่ถ้าพี่ยืนรอเดี๋ยวหนูทำน้ำแดงไหมพี่เอาไหมเฮ้ยเอามันก็สลับความคิดกันเดี๋ยวโอ๊ยเดี๋ยวพี่ดูแลออเดอร์ให้ดีเลยน้องเดี๋ยวพี่ไปถึงเดี๋ยวพี่ขอบคุณลูกค้าให้เฮ้ยงั้นเดี๋ยวหนูทำน้ำแดงให้นะพี่
อ๋อ อ๋อ อืม อ๋อ ค่ะ อ่า
มันเกิด
แลกกัน
เออน่ารักอ่ะอืม
จากแค่นั้นเลยค่ะใช่ค่ะมันไม่ใช่ว่ามันเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจอะไรทางนั้นเลยค่ะมันคือ
อืมอืม
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเราเป็นมนุษย์เหมือนกันเราช่วยเหลือกันได้มันเริ่มจากแค่นั้นเลยค่ะ
ค่ะคือคนดูว่าสัมผัสได้ว่าทุกอย่างมันออกมาจากใจแล้วมันกลายเป็นแบบคลิปที่ดูน่ารักที่เราแบบช่วยเหลือกันนะคะแต่ทีนี้พี่ขอถามกลับไปอีกด้านหนึ่งในเรื่องของการทำคอนเทนต์นิดนึงว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
คือทั้งสองคนทำคอนเทนต์คือทำมาตั้งแต่ตอนก่อนที่จะมีเอมิลี่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะขอยกเครดิตให้พัดดีกว่าค่ะเพราะว่าช่องหลักเนี่ยจะเป็นเขาที่คือเพปเนี่ยเหมือนจะดูหน้าบ้านทั้งหมดนะคะแต่ว่าขอยกเว้นเรื่องคอนเทนต์ไว้ให้พัด
อ่า
คนเป็นเรื่องนี้หนึ่งเรื่องค่ะ
คือคนนี้เป็นคนทำเป็นหลักเหรอ
เขา คือเขาเก่งเพปว่าพัดเขาเก่งโซเชียลมีเดียค่ะเขารู้ว่าเขาจะต้องแบบเล่นกับมันยังไงอะไรที่คนชอบอะไรที่คนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ค่ะ อ๋อ
อันเนี้ยเขารู้
งั้นน้องพัดเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะจุดเริ่มต้นที่มาทำคอนเทนต์ทำคลิปอะไรต่าง
ต้องเชื่อเขา
จุดเริ่มต้นคือเพื่อสนอง need ตัวเอง
ๆ
คือพัดเป็นคนแบบเหมือนชอบดูคอนเทนต์ของคนอื่นด้วยแล้วก็ชอบเล่นโซเชียลมีเดียด้วยแล้วก็แบบว่าเออ
<laughs> อืม
เอ้ยเราก็ตลกระดับหนึ่ง
นี่
หรือว่า
หรือบางทีเขาเห็นอะไรที่ที่บ้านเพปทำแล้วมันแบบ
อยากจะแชร์ให้คนอื่นเห็น
อ๋อ
ใช่
พัดก็หยิบกล้องมาถ่ายเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แค่นั้นเองค่ะคือเหมือนกับว่าเล่นเพื่อความสนุกของตัวเองไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเราถ่ายเพื่อมันเป็น marketing ร้านนะไม่ใช่
อ่า
เราอยากถ่ายเก็บไว้ดูบางมีอีกเป็นแบบเป็นร้อยเป็นพันที่พัดไม่ได้ลงนะ
อืม
อ๋อ
คะคืออยากเก็บไว้ดูกันเองแบบนี้ก็มี
ก็เห็นบอกว่าจริงๆตอนแรกๆก็จะมีเรื่องที่แบบเหมือน
ใช่ค่ะจริง
มองว่าเรื่องที่บ้านน้องน้องน้องเพชรคือแบบเขา
มีความใช่สมมติยกตัวอย่างค่ะเช่นแบบว่า
เรียกว่าอะไร
ทุกครั้งที่บ้านเพชรทานข้าวต้องมีเสื่อรองจานอย่างเงี้ยค่ะพัดเขาก็จะแบบขอถ่ายลงได้ไหมอะเพราะว่าส่วนตัวเขาแล้วคือเขาจะนั่งกินที่โซฟาก็ได้
อ่า เออ เออ
ทำไมจะต้องมานั่งที่โต๊ะเราต้องมีผ้าปูอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เหมือนเราอยากแชร์อีกมุมนึงมากกว่า
เขาจะ
อืม
เพราะเหมือนเราได้สัมผัสกับถ้าเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับที่บ้านเขาเนี่ยเหมือนกับ
อืม
เราไปอยู่ในครอบครัวเดียวกับเขาแล้วเหมือนเราก็จะเห็นบางมุมที่คนอื่นอาจจะไม่ได้เห็นหรือเปล่าเราก็
อ
อืม
อยากจะแชร์
ืม
moment ว่า
อ่า
บ้านอื่นเป็นไหมเพราะบ้านเราไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
อย่างครอบครัวพัดเป็นครอบครัวคนจีนนะคะ
อืม
ค่ะ
แบบค่อนข้างจะชิลๆ
ค่ะ
นิดนึงแต่บ้านเขาอาจจะแบบ มีพิธีรีตองเยอะหน่อยเราก็อยากจะแชร์ตรงเนี้ยให้คนอื่นเห็นด้วยอาจจะเป็นมุมน่ารักหรือมุม
อื ม
ใช่ใช่
แปลกๆอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่
ซึ่งคนก็ชอบแบบกลายบางมุมก็กลายเป็นแบบดูตลกตลกไปที่แบบพี่แพร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วพัดแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ทานข้าว เออ ทีนี้อยากรู้ว่าพอเราทำแบรนด์ของตัวเองจริงจังใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆการที่เราทำคอนเทนต์เคียงคู่กันไปด้วยเนี่ยมันส่งผลกับตัว business ยังไงบ้างไหม
เยอะเลยนะ
ส่งผลค่ะเพราะว่ามันเป็นอีกวิธีหนึ่งในการสื่อสารกับลูกค้าแล้วกัน
อืม
คือเหมือน
อืม
ใช่ค่ะ
กับว่า เวลาเราทำ product หรือว่าอะไรเนาะแบบเราจะถ่ายตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ถ่ายตั้งแต่เริ่มเลยว่าเฮ้ย
อ๋อ
วันนี้เรามีไอเดียอยากทำเป็นข้าวเหนียวเนื้อเค็ม
ใช่บางทีพูดอะไรขึ้นมาพัดก็ถ่ายเลยค่ะแบบเฮ้ยเอ้ยงั้นถ่ายเลยถ่ายเก็บไว้เลย
คือยังไม่ได้ออกขาย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เป็นไอเดียขึ้นมาก็กดเลยอ๋อ
ใช่ค่ะบางอย่างก็เป็นตั้งแต่แบบไอเดียโดยที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ อยู่ดีแบบ
อ๋อ
พูดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราเขาก็ขอถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะพอเราถ่ายลงคนที่เห็นอาจจะแบบมีการติดตามไปเรื่อยๆเห็นความตั้งใจ
อ๋อ
อืม
ของเราอยากมาทดลองสินค้าอันนี้ก็อาจจะมีค่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
มันเหมือนเป็น step by step ที่ให้เขาแบบเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเรา
ใช่ใช่
มีไหมเป็นไอเดียที่อ่ะสุดท้ายเราไม่ได้ทำแต่คนเขามาดูคลิปแล้วเขาว่าทำสิ
เยอะค่ะ มีเยอะค่ะ
เยอะค่ะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ค่ะเอาแบบเป็นไอเดียมาทำจริงไม่
ใช่
work ก็ต้องปิดโปรเจกต์ไป
ใช่ค่ะ
อ๋
ใช่ค่ะ
แบบนี้ค่ะ
อค่ะแล้ว อีกด้านหนึ่งของคลิปที่มันไวรัลสมมุติคลิปที่คนดูโหของน้องเพชรน้องพันธุ์นี่เยอะมากๆอ่ะเป็นล้านอ่ะพี่อยากรู้ว่ามันส่งผลกับเรื่องของ
ค่ะ
ยอดหรือว่าธุรกิจโอกาสทางธุรกิจอะไรมากมายแค่ไหน
ส่งค่ะเพราะว่ามันก็ให้ awareness อะ
พัดว่ามัน ใช่ คนเห็นเยอะก็อาจจะมีคนติดตามเยอะขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะแล้ว
มีคนมา
อืม
ใช่คือเหมือนกับว่า นอกเสร็จคือมีผลโดยตรงเลยดีกว่าค่ะใช้คำแบบนั้นเพราะว่าช่องพัดเนี่ยเป็นช่องที่เอาไว้สื่อสารกับลูกค้าเช่นเปิด
อืม
pop-up ที่ไหนเมื่อไหร่ไปที่ไหน
อ๋อ
ลูกค้าจะตามไปเนี่ยคือจากไม่ Line Official ที่เรา broadcast ก็คือช่องพัดเลยค่ะมีเท่านี้เลยแบบยังมีตลกว่าค่ะมีบางอันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สมมติมีคนมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเนี่ยตอนนี้เอมิลี่ไปอยู่ที่นี่นะคนจะมาคอมเมนต์แต่คุณพัดยังไม่ได้ทำคลิปบอกเลยนะมั่นใจเปล่า
อ๋อเหรอ อ๋อ
คือเหมือนกับว่าใช่ค่ะ
เพราะเหมือนเราถ่ายไลฟ์สไตล์การทำงานเราด้วยไงคะว่าเอ้ยเราไปอยู่ที่ตรงนี้นะคนก็
เออ ค่ะ
ใช่
รู้แล้วว่าเรามาเปิดตรงนี้
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
คือที่พี่ถามมาเพราะพี่เผื่อว่าบางคนที่เขาทำธุรกิจอยู่แล้วคือบางคนเขาไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่ได้เป็นสายทำคอนเทนต์จะได้ให้เห็นว่าเอ้ยบางทีการที่ในยุคนี้อะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะเอฟเฟกต์โดยตรง
ทำควบคู่กันไปอ่ะมันส่งผลมากมายขนาดไหน
ทำเลยค่ะถ้าต้องแนะนำ
ไม่มีอะไรเสียค่ะ
ทำเลยเพราะว่า
อืมอืม
มันเป็นมัน เราทำ marketing ให้ตัวเองโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทอะ
อืมอืมอ่าแล้วอย่างนี้ถือว่า
มัน why not ใช่ค่ะ
ตัวเราถือว่าเป็นสินค้าด้วยไหม
ค่ะ อยู่ที่แต่ละแบรนด์ดีกว่าค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์เราอ่ะก็เราก็ใช้ CEO branding ระดับหนึ่งเพราะว่าคือด้วยความที่เราขายสูตรที่บ้านใครจะ represent สูตรที่บ้านได้ดีเท่าเรา <laughs> ใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
เออมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่มันหลบหลีกไม่ได้แล้วก็ เราก็อยากให้คนเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจได้แล้วก็ใช้ตัวเราเป็นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าอย่างตัวพี่เองหรือคุณแม่พี่เองเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกว่าเราชอบเขาว่าเขาน่ารักอ่ะคู่นี้น่ารักจังเลยน่าเอ็นดูคือ
ค่ะ ค่ะ
energy มันทะลุจอออกมาแล้วเรารู้สึกว่าทำให้เรารักแบรนด์นี้ไปด้วยสำหรับพี่คือรู้สึกว่ามันมีผล
ค่ะ
มากๆเลย
มันมีค่ะมันมีค่ะ
ขอถามเพิ่มเติมนะคะว่าเรื่องของเอมิลี่เนี่ยตอนนี้เปิดเป็นร้านขึ้นมาแล้วด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วสร้าง กลุ่มลูกค้าตรงนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าการที่เราทำเป็นร้านอาหารเพิ่มขึ้นมาค่ะมันได้ฐานลูกค้าในเชิงของครอบครัวหรือในเชิงของต่างชาติจาก
อืม
location เพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอเป็นร้านอาหารเทปรู้สึกว่าคนก็จะไปทานเป็น
มากขึ้น
feel แบบ
หมู่คณะ
เออเป็นไปเป็นกลุ่มไปด้วยกันแล้วก็ไปทานหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมัน
อ่า
feeling มันจะต่างจากเส้นหมี่ที่หนึ่งกล่องทานหนึ่งคนเน้นเร็วสะดวกอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ คนทำงานหรือเด็กมหาลัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะร้านอาหารเราจะเน้น experience ล้วนๆเลยคือเน้นว่าถ้าลูกค้าเข้าไปเนี่ยจะได้ experience ที่เต็มที่กลับออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ค่ะ แล้วขอถามเพิ่มว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะทำเมนูใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอย่างข้าวเหนียววากิวอะไรต่าง
ค่ะ ค่ะสำหรับ Emily เหรอคะ
ๆค่ะ
คือในเชิงของ Emily อะแพรรู้สึกว่าอยากหาอะไรที่ มันน่าตื่นเต้นเพิ่มให้ลูกค้ามากกว่ารู้สึกว่าคือจริงๆแล้วอะต้องขอบคุณลูกค้านะคะที่ปัจจุบันคือเพชรกับพัดเรายังมองตัวเองแล้วก็ยังงงอยู่ทุกวันว่าเฮ้ยทุกวันนี้เราขายหนึ่งเมนูเราอยู่มานานขนาดนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบเออโดยที่แบบยอดเราค่อนข้างแบบ
อืม
โอเค
คือเออยังเป็นขั้นบันไดอะไรเงี้ยก็ยังขอบคุณลูกค้าแล้วก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเราหาเมนูอื่นๆให้ลูกค้าบ้างดีไหมที่แบบถ้าเขาไม่อยากกินเส้นล่ะเราจะไม่มีอันอื่นอะไรให้เขาเลยหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม มี optional ให้เขาหน่อยใช่ไหมคะ
หรือว่าถ้าเขาไม่อยากกินเส้นคู่กับไก่ฉีกล่ะเส้นรสชาติแบบเนี้ยมันคู่กับเนื้อสัตว์อะไรอย่างอื่นได้บ้างที่มันอร่อยไม่
คือว่างั้นเป็น ใช่ ใช่
อ๋
แพ้ไก่ฉีก
ใช่ ใช่ค่ะประมาณนั้น
อก็อาจจะสั่งมาทานคู่กันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างตัวข้าวเหนียวเนื้อเค็มเนี่ยก็รู้สึกว่าตีตลาดตอนเช้าได้ด้วยค่ะ
อ่า
คืออย่างเส้นหมี่เนี่ยเป็นทานเป็น
ตอนเช้าเออ
lunch ใช่ไหมคะหรือไม่ก็เป็นเย็นอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าถ้าข้าวเหนียวเนื้อเนี่ยมันทานตอนเช้าได้
ค่ะ เออเดี๋ยวต่อไปจะมีแบบเป็นสำหรับตอนเย็นออกมาอีก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวรอติดตาม
<laughs> ถ้าทำได้ค่ะ
เออทีนี้ขอถามว่าเท่าที่ฟังมาทั้งหมดสนุกมากเลยนะเรื่อง branding ความสุขของแบรนด์วัดจากอะไรได้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ลูกค้าค่ะ
ลูกค้าเป็นหลักค่ะ
ตอบเหมือนกันแน่นอนค่ะเพราะว่าแบบเราบริษัทเราให้ความชัดเจนมากว่าลูกค้ามาที่หนึ่งนะอะไรเงี้ยคือความสำเร็จของความสำเร็จและความสุขของแบรนด์มันคือการที่เห็นลูกค้า
อืม
satisfy กับอาหารของเราอะไรเงี้ยค่ะเวลาที่ลูกค้าทักมาแบบ อร่อยมากเลยเหมือนเดิมทุกรอบเนี่ยคือแบบโอ้โห
อ๋
ฟินแล้ว
เฮอะไรเงี้ยใช่ค่ะคือมันคือสิ่งที่มันเป็นความสำคัญ
อ
แทบจะหนึ่งเดียวของเราเลยว่าแบบ
ที่ให้ทุกแผนกค่ะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามยึดว่าเนี่ยคือเป้าหมายของคุณคือทำให้ลูกค้าพึงพอใจ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่พอเป็นแบบสั่งออนไลน์อย่างเงี้ย feedback จากลูกค้าเราจะ
ค่ะนี่แหละค่ะคือ
ได้เยอะแค่ไหน
เพบรู้สึกว่าเนี่ยความพิเศษของ Emily's อย่างหนึ่งที่เพบรู้สึกว่าโอเคเราทำมาได้ขนาดเนี้ยคือ ธุรกิจ Delivery เนี่ยน้อยมากที่จะให้ความสำคัญกับ Service
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นออนไลน์ลูกค้าไม่เจอกับเรา
อืม อ่า
แต่เราผ่านแอป Delivery ใช่ไหมคะแต่ว่า
ค่ะ
Emily's เนี่ยเรา challenge ของเราคือทำยังไงดีอะที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราขาย Service ด้วยโดยที่เขาไม่เห็นหน้าเราเลย
อืม
เนี่ยมันคือจุดที่เราให้ความสำคัญแล้วเรามุ่งเน้นตรงนี้เป็นจุดหลัก
อืม
แปลว่าบริการหลังการขายเนี่ย service ทุกอย่างที่แอดมินเรามีอ่ะคือมันวนครบ loop เลยค่ะหมายเช่น สมมติว่าพี่กวางสั่งแล้วรอบหนึ่งสั่งแอดมินมาบอกว่าโอเคเอาเส้นหมี่สี่กล่องส่งที่นี่พรุ่งนี้สั่งใหม่บอกสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้เหมือนเดิม
อ๋อ
ได้เลยค่ะคุณกวางส่งที่เดิมนะคะ
โอ้ก็คือจะจดจำข้อมูลของลูกค้า
นี่คือสิ่งที่เรามอบให้
ใช่ค่ะเรามีระบบหลังบ้านที่เป็นเหมือน
จำค่ะใช่ค่ะ
customer service ไว้คอยตอบ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แจ้งปัญหาลูกค้าลูกค้าโทรมาเนี่ยส่งที่นี่เดี๋ยวจัดการให้
อ๋อก็คือว่าไม่ต้องแจ้งแล้วเหมือนเดิมพอถ้าบอกพรุ่งนี้เหมือนเดิมก็คือ
ใช่ค่ะ ก็จำ
ใช่ค่ะ
จบเลย
ใช่ค่ะ
อ่าเคยมีเคสอะไรที่หนักๆไหมที่ต้องแก้ปัญหาของลูกค้า
เรามีตรงนี้ มีเยอะค่ะ
หรอขอสักเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าโอ้โหเรื่องใหญ่เหมือนกัน
น่าจะเป็นถ้าเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นช่วงแรกๆช่วงที่แบบเหมือนแบบต่อคิวแล้วไม่ได้รับอะไรอย่างงี้ป่ะหรือจะเอาเรื่องไหนมีหลายเรื่อง
มีหลายเรื่องค่ะเป็นเหมือนกับว่า
เอาเรื่องไหน ส่งอาจจะแบบขาดหมูกระจก
เป็น
เอาเรื่องไหนได้หมด
พัดยกตัวอย่างเป็นสิ่งที่หลังบ้านทำให้ลูกค้าแล้วกันค่ะอาจจะไม่แน่ใจแชร์ได้เปล่าเล่าไปก่อนคือเหมือนจะเป็น ถ้าเป็นครอบครัวคนจีนนะคะ การกินเส้นในงานขาวดำมันจะเหมือนเป็นการต่ออายุพี่กวางเคยได้ยินไหมคะสมมติว่ามันเป็น
กินเส้น
งานศพแล้วเราเสิร์ฟอาหารที่เป็นเส้นนะ
อ่า
มันเหมือนไปต่ออายุให้คนที่เสีย
คุณรู้แค่ว่าวันเกิดให้กินเส้นยาวๆจะได้อายุยืน
ใช่ค่ะแต่พออันนี้กลับกันพอเป็น
เออ
เป็นงานศพ
งานศพ
ค่ะ
งานศพ
แล้ว ลูกค้าสั่งเส้นหมี่ไปใช่ไหมคะแล้วเขาบอกโทรมาบอกเฮ้ยพี่ลืมว่าครอบครัวพี่เป็นคนจีน
อืม อ่า
ช่วยตัดเส้นให้มันสั้นได้ไหม
เอาจริงเหรอ
จริงค่ะ
จริงค่ะ เราก็ทำให้แต่ก็บอกว่าเออมันจะ
ทำค่ะ
อ๋อ
texture หรือความอร่อยมันอาจจะไม่เท่าเดิมด้วยความที่เป็นเส้นอาจจะต้องยาวหน่อยถึงจะกินอร่อยกว่าเขาบอกไม่เป็นไรแต่เขาอยากใช้บริการเรามากแต่ช่วยตัดเส้นให้มันสั้นลงได้ไหม
อ๋อ อ่าคนจีนเขาถือใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีอะไรแบบนี้มาให้เรา service แต่อันไหนที่เราทำได้ไม่เหนือบ่ากว่าแรงคือทำ
ไหม ก็จะมีแบบนี้ อืมโอ้โหมีเรื่องราวเบื้องหลังอีกเพีย
ใช่ค่ะ
<laughs>
บเลยใช่ไหมกว่าจะมาถึงวันนี้ก็
มีค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ง่ายแต่ก็ฝ่าฟันกันมานะคะ
ค่ะ
ทีนี้ขอถามเส้นทางความรักของทั้งคู่บ้างเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ไปเล่าที่ไหนใช่ไหมคะพี่ขอเล่าที่นี่แล้วกันนะ
ได้เลย ค่ะ ได้เลยค่ะ
ยินดีค่ะ
<laughs> น้องเพชรกับน้องพัท
ค่ะ
เจอกันได้ยังไง เอาเจอกันก่อนว่าเจอกันได้ยังไง
ได้ค่ะ เจอกันในสถานที่ท่องเที่ยวตอนกลางคืนแห่งหนึ่งค่ะที่ปิดไปแล้ว
ตอนที่ยังเฟี ยวๆอยู่ค่ะ
อ๋อกี่ปีมาแล้วคะ
6 ปีกว่า
6ปีค่ะเจอกันใช่ค่ะ2019
อืม
อืม
อืมเจอในที่เที่ยว
ใช่ค่ะ เจอในที่เที่ยวค่ะแล้ว
เจอในผับค่ะ
อ๋อ
ก็ไม่ได้ว่านัดมาโต๊ะเดียวกันอะไรอย่างนี้นะคะคือมัน
เออ
random ค่ะคือ
ค่ะ
พัดเนี่ยอยู่โต๊ะของเขากับเพื่อนเขาเพ
อืม
อันนี้เป็นโต๊ะพัดค่ะ
ค่ะ
เพบเนี่ยมา random มากับเพื่อนซึ่งมีเพื่อนพัดหนึ่งคนในนั้นนะรู้จักเพื่อนเพบ
เออ
จริงๆไกลกว่านั้นอีกค่ะ พัดเนี่ยไปกับเพื่อนเพื่อนสนิทพัด
เออ
เดี๋ยวจะงงไหมถ้าลงลึก <laughs> ลองดูกันเลย
เพื่อนสนิทพัด
สรุปว่าเป็นแก๊งเพื่อนกับแก๊งเพื่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่มันห่างนิดนึง
แก๊งแฟนของเพื่อนแล้วก็แฟนของเพื่อนอีกทีด้วยค่ะคือห่างกัน
อ๋
คือห่างกัน
แบบ 5-6 โต๊ะเลย
อห่างกันอีกอ๋อ
มากห่างกันมากค่ะแต่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าวันนั้นนั้น random แล้วก็สองคนที่เขาเป็น
อืม
mutual friend เขาเดินเดินเจอกันเขาก็เลยลากกลุ่มเพบอะเข้าไปที่โต๊ะ
อ๋อ อ่า
ก็เลยเจอพัดค่ะ
ก็เลยเจออ่ะแล้วยังไงต่อคะเจอแล้ว
ซึ่งตอนนั้นพัดกับเพชรไม่รู้จักกันนะคะเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
เออ
คือตอนนั้นด้วยความที่เรามีความเด็กแล้วเราก็มีความแบบว่า ไม่ได้คิดอะไรมากอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนเออก็เหมือนคลิกกันในนั้น
คลิกกันในนั้นเลย
แล้ว ใช้คำว่าคลิกกันในนั้น
หรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมันคลิกกันได้ยังไงในเมื่อมันโอกาสคุยก็น่าจะน้อยไปคะ
ก็แบบ ก็ไม่ได้ก็เต้นเต้นด้วยกันอะไร
ไม่ได้คุยค่ะเต้นเต้น
อ๋อไม่ได้ค่ะ
เงี้ยเต้นเต้นด้วย
แล้วตรง step
อ๋อ
กัน คือมันเป็นอย่างนี้จริงค่ะคือแบบหลายๆคนอาจจะ
เต้นแล้วคลิกเหรอน่ารัก
ใช่
ใช่แต่มันเป็นเรื่องมันแค่
ไม่เห็นหน้า
จริง
นั้น
ด้วยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะคือเต้นด้วยกันแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันดูแบบจังหวะหมายถึงว่าแบบ
อยากเห็นภาพอ่ะเต้นท่าไหนล่ะคะถึงคลิกกัน
คือเพชรว่าส่วนตัวเป็นคนเวลาเที่ยวเนี่ยเพชรเต้นยับอยู่แล้วค่ะแล้วคือไม่เน้นดื่มค่ะเราเน้นไปเอาเหงื่อออก
อ๋อ เออเน้นเต้น ออกกำลังเออ
ใช่คือเพชรก็จะไม่ได้ดื่มเลยก็คือเต้นอย่างเดียวแล้วเหมือนกับว่าเขาก็เข้ามาเต้นกับเราแล้วเราก็รู้สึกว่า
เออ
เออมันก็สนุกเหมือนเราสนุกมันคลิกกันจังหวะมันได้เราก็สนุกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนพอผับปิดแล้วเราแยกย้ายกันเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาก็เหมือนทัก DM เรามาค่ะ
อ่า
ประมาณนั้น ก็เลยได้คุยกัน
อ๋ออ่ะเอาวัน grand opening ที่เจอทางบ้าน
เอออันนี้ก็
ค่อนข้างจะโอเคเพราะว่าเขามี brief
เกรงไหมเกรงไหมคะ
ยังไงคะสิ่งที่พัด culture shock สุดๆนะคะคือแบบบ้านเพชรเดินเข้าไปกอดเขาอะไรเงี้ย
แล้ววันนั้นบรรยากาศเป็นยังไงคะรุ่นนั้น
เพบลุ้นค่ะเพราะว่าเพบกลัว
ทีนี้ขอกลับกันว่าถ้าวันที่น้องเพชรไปเจอบ้านพัดบ้าง
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่พัดเนี่ยจะชิลมากเหมือน
เออ
ชิลจริงค่ะ
เพื่อนเลยแบบตลก
อ๋อ
ชิลที่สุดในโลก
มากสบายส่วนพ่อจะตรงข้ามดุ คือเขายังมองเราเป็นลูกสาวที่เขาแบบหัวแก้วหัวแหวนผมยาว
อื มอ๋อ
ห่วง
อืมอยากจะให้คำแนะนำอะไรสำหรับคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ที่ต้องปรับตัวเข้าหาผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่ง
นี้ อืมอืม
ถ้าคบกันพัดมองว่าเป็นเพื่อนกันหรือเป็น partner หรืออะไรก็ตาม ถ้ามาเจอกันแล้วไปในทางที่ดีขึ้นยังไงพัดว่าวันหนึ่งผู้ใหญ่ก็เห็นนะคะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้ด้วยนะคะ โครงการ The Forestier by MQDC โครงการที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความสุขของคนทุกเจเนอเรชันท่ามกลางธรรมชาติบนผืนป่า 30 ไร่ค่ะ